สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย วันนี้แมวบังจะพาทุกคนย้อนเวลาไปยังต้นกำเนิดหนอนยักษ์มฤตยูที่ออกไล่ล่าเขมือบมนุษย์ และบรรพบุรุษของเบิร์ดกัมเมอร์ ตระกูลที่ยืนหยัดสู้กับเจ้าหนอนยักษ์กับ Tremors The Legend Begins ทูตนรกล้านปี 4 ย้อนรอยจอมเขมือบ เรื่องราวจะสนุกลุ้นระทึก และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ในปี 1889 ณ เหมืองบอททอมดอลลาร์ รัฐเนวาดา ในขณะที่คนงานเหมืองกำลังทำการขุดเจาะอยู่นั้น จู่ๆคนงานคนหนึ่งก็หายตัวไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นสาบปริศนาที่เหม็นตลบอบอวน ขณะที่หวนรายงานเรื่องนี้ให้หัวหน้างานรับรู้ หัวหน้าคนงานก็โดนบางอย่างฉุดกระชาก มันเขมือบหัวของเขาเข้าไปแล้ว เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้อง เหล่าคนงานต่างแห่กันมาช่วย แต่ก็โดนบางอย่างเขมือบจนไม่เหลือซาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองรีเจ็คชัน เมืองกลางทะเลทรายที่แสนมั่งคั่ง แต่เหตุการณ์สยดสยองที่เกิดขึ้นทำให้คนงานเหมืองกว่า 7 ชีวิต หายสาบสูญอย่างปริศนา ผู้คนจึงพากันย้ายหนีออกไปจากเมืองนี้ เหลือชาวเมืองไม่มากที่ยังคงปักหลักอยู่ที่เมืองรีเจ็คชันหลายครอบครัวลงทุนเปิดกิจการในเมืองนี้ หนึ่งในนั้นคือร้านค้าตระกูลช้าง พวกเขาไม่มีเงินพอจะไปลงทุนในเมืองอื่นแล้ว หากจะว่ายน้ำกลับเมืองจีนก็คงไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก แต่แล้วท่ามกลางความตึงเครียดก็มีโทรเลขจากฟิลาเดลเฟียส่งมา มีข้อความว่าเจ้าของเหมืองที่เกิดเหตุไฮแรมกัมเมอร์จะเดินทางมาถึงเมืองรีเจ็คชันในอีกไม่ช้า เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และทำให้เหมืองกลับมาเปิดทำการได้ ไม่กี่วันต่อมารถม้าก็มาถึงเมืองรีเจ็คชัน ชาวเมืองต่างตื่นเต้นและออกมารอต้อนรับไฮแรมกัมเมอร์ ใช่แล้วครับชายคนนี้ก็คือบรรพบุรุษของเบิร์ดกัมเมอร์ ชายผู้เกิดมาเพื่อกำจัดหนอนยักษ์ แม้หน้าตาจะเหมือนเบิร์ดมาก แต่นิสัยต่างกันคนละขั้ว ไฮแรมดูจะเป็นผู้ดีติดหรูค่อนข้างจะเรื่องมาก จนทำให้ชาวบ้านเริ่มจะหมั่นไส้และอดคิดไม่ได้ว่าไฮแรมจะมีปัญญากำจัดเจ้าสัตว์ที่เขมือบคนงานเหมืองได้จริงหรือเปล่านะ เพราะไฮแรมยิงปืนไม่เป็น แถมเดินทางมายังเมืองที่ห่างไกลกฎหมาย โดยไม่มีอาวุธเลยสักชิ้น และไฮแรมไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์สยดสยองในเหมืองของเขา คนงานเหมืองกว่า 7 ชีวิตหายสาบสูญ และคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้ คือฮวนพาดิลา ฮวนบอกว่าสิ่งมีชีวิตลึกลับทะลวงขึ้นมาจากดิน พลิบตาเดียวมันก็เขมือบคนงานจนหมดเกลี้ยง มันคือตัวการที่ทำให้ชาวเมืองหวาดกลัว แล้วพากันย้ายหนีออกไปจากเมืองนี้ ไฮแรมคิดว่า มันน่าจะเป็นสัตว์ป่าธรรมดาที่ดุร้าย ถ้ามีปืนก็คงกำจัดมันได้ คนงานเหมืองบางส่วนยังตั้งแคมป์อยู่ไม่ไกลจากเมืองมากนัก ฮวนจึงเสนอให้จ้างคนงานเหล่านั้น เพื่อช่วยกันกำจัดเจ้าสัตว์ลึกลับตัวนี้ แม้เส้นทางที่จะไปยังแคมป์และเหมืองค่อนข้างกันดารและขรุขระมาก แต่ไฮแรมก็ยังยืนยันที่จะปั่นจักรยานคันโปรดแทนที่จะขี่ม้า แต่ไม่ทันที่จะปั่นออกจากเมืองโซ่ก็ดันขาดซะงั้น ไฮแรมจึงต้องกลับมาขี่ม้า โดยฟูเหยียนหนุ่มน้อยจากร้านค้าตระกูลชางก็มอบหนังสติ๊กให้ไฮแรมไว้ป้องกันตัวด้วย พวกเขาออกเดินทางมายังแคมป์เพื่อจ้างคนงานและเดินทางต่อมายังเหมืองบอททอมดอลลาร์ในขณะที่กำลังสำรวจเหมือง พวกเขาพบโครงกระดูกมนุษย์เป็นจำนวนมาก และมีกลิ่นสาบปริศนาเหม็นตลบอบอวนไปทั่ว แต่ก็ไร้วี่แววของสัตว์ดุร้าย ไฮแรมคิดว่าบางทีสัตว์สายพันธุ์นี้มันอาจจะไปหากินที่อื่นแล้วก็เป็นได้ ไฮแรมจึงประกาศว่าเหมืองบัตทอมดอลลาร์ปลอดภัย และเขาพร้อมจะเปิดรับคนงานเพื่อทำการขุดเจาะต่อแล้ว แต่กว่าจะสำรวจเสร็จก็เย็นมากแล้ว ทุกคนจึงหาทำเลตั้งแคมป์เพื่อนอนพัก ในขณะที่ทุกคนกำลังจะนอนพัก ซอกกี้ก็เตรียมจะบรรเลงเพลงกล่อมทุกคนให้หลับฝัน แต่คนอื่นๆดันไล่ให้เขาไปเล่นให้ม้าฟังก่อนที่ซอกกี้จะทำให้ทุกคนนอนไม่หลับเพราะเสียงเพลงของเขา ทันใดนั้นฝูงม้าก็คลุมคลั่ง แล้วแหกคอกวิ่งหนีกันไปคนละทิศ เหล่าคนงานต่างคิดว่าพวกม้าสติแตกเพราะทนฟังเสียงเพลงของซอกกี้ไม่ได้ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น สัตว์ประหลาดหน้าตาคล้ายหนอนถลวงขึ้นมาจากพื้น แล้วเขมือบคนงานเข้าไปแล้ว ทุกคนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า หนอนยักษ์จู่โจมพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง ไฮแรมกับหวนวิ่งหนีมาหลบบนเนินหินได้ แต่คนงานที่เหลือโดนพวกหนอนเขมือบไปหมดแล้ว หนอนพวกนี้มีกลิ่นเดียวกับที่ลอยตลบอบอวนอยู่ในเหมือง มันจะต้องเป็นสิ่งที่เขมือบคนงานเหมืองไม่ผิดแน่ โชคอย่างดีที่ภูเขาโดยรอบเป็นหินล้วน หนอนยักษ์ไม่สามารถช้อนชัยผ่านหินได้ พวกไฮแรมเดินผ่านภูเขาหินจนมาถึงเมืองรีเจ็คชั่น ไฮแรมไม่คิดว่าจะต้องมาเจอหนอนยักษ์ที่ดุร้าย และชาวเมืองที่เหลือก็ไม่มีใครกำจัดมันได้ เขาจึงส่งโทรเลขเพื่อประกาศจ้างมือปืนฝีมือดีมากำจัดพวกหนอนยักษ์ ระหว่างที่รอมือปืน ไฮแรมก็สนิทสนมกับชาวเมืองมากขึ้น ฟูเหยียนซ่อมจักรยานให้เขา ไฮแรมจึงมอบจักรยานคันนี้ให้ฟูเหยียนเอาไว้ปั่นเล่น ไฮแรมยังสารภาพกับคริสตินเจ้าของโรงแรมอีกว่า อันที่จริงเขาถังแตก พ่อของเขาเป็นบ้า ท่านขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตระกูลกัมเมอร์ และเอาเงินทั้งหมดมาซื้อเรือดำน้ำ ไม่ใช่สิ มาซื้อเหมืองแร่เงินที่นี่ ไฮแรมเหลือทรัพย์สมบัติติดตัวอยู่น้อยนิด เขาจึงยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เหมืองของเขากลับมาเปิดทำการอีกครั้ง ในคืนนั้นฝนก็ตกลงมาหนักมาก และในที่สุดมือปืนก็เดินทางมาถึงเมืองแล้ว ชายคนนี้คือ Black Hand Kelly หนึ่งในมือปืนที่โด่งดังและฝีมือร้ายกาจมาก ให้แรมบอกเล่าเกี่ยวกับพวกหนอนยักษ์ให้เคลลี่รับรู้ และเขาอยากรู้ว่าเคลลี่จะไหวพอที่จะยิงหนอนยักษ์โดนหรือไม่ เมื่อผู้ว่าจ้างสงสัยในฝีมือ Black Hand Kelly จึงสั่งให้ฟูเหยียนโยนแอปเปิลมาทางเขา ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่มือปืนผู้โด่งดัง เป็นเวลาเดียวกับที่ผลแอปเปิลลอยขึ้น ด้วยความว่องไวแบ็คแฮนด์เคลลี่รับผลแอปเปิลก่อนที่จะเขมือบมันต่อหน้าต่อตาชาวเมืองที่กำลังจ้องมองเขา ทุกคนต่างคิดว่าเคลลี่จะโชว์ความแม่นโดยการยิงผลแอปเปิลแต่มือปืนผู้โด่งดังก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง เขากระหน่ำยิงใส่ฮอทดอกที่อยู่ไกลและยิงยากกว่าผลแอปเปิลโดยไม่พลาดเลยสักนัด แน่นอนว่าฝีมือที่ร้ายกาจต้องแลกกับค่าจ้างที่มหาศาล ไฮแรมต้องจ่ายมัดจำล่วงหน้า เป็นเหรียญทองคำและกระดุมเพชร และถ้างานนี้สำเร็จไฮแรมจะต้องจ่ายค่าจ้างที่เหลือให้เคลลี่ เป็นแร่เงินจำนวนมากเท่าที่ม้าตัวหนึ่งจะบรรทุกไปได้ เช้าวันต่อมาไฮแรม ฮวนและแบล็คแฮนด์เคลลี่ก็เริ่มออกเดินทางตามล่าเจ้าหนอนยักษ์ พวกเขาเดินทางมายังเหมืองบอททอมดอลลาร์และพยายามสร้างแรงสั่นสะเทือน แต่ก็ไร้วี่แววของเจ้าหนอนยักษ์ ไม่ไกลจากเหมือง พวกเขาพบไข่ปริศนา ในตอนที่เหมืองยังเปิดทำการ มีการขุดเจอน้ำพุร้อน คนงานต่อท่อเพื่อสูบน้ำพุร้อนออกจากเหมือง น้ำพุร้อนคงไหลซึมเข้าไปในดิน และมีความเป็นไปได้ที่ความร้อนของน้ำพุจะทำให้หนอนที่อยู่ในไข่เจริญเติบโตจนฟักตัว แล้วไล่เขมือบผู้คนรวมถึงสัตว์ต่างๆในแถบนี้ ไม่ไกลจากจุดนี้พวกเขาพบชิ้นส่วนอวัยวะของพวกหนอน มีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะเริ่มเติบโตและสลัดอวัยวะบางส่วนทิ้ง และพวกเขายังพบรถม้าที่มีสภาพพังพินาศ เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างจู่โจมรถม้า และมันเขมือบเจ้าของรถเข้าไปแล้ว ตัวอะไรก็ตามที่ทำแบบนี้ได้ มันจะต้องตัวใหญ่และดุร้ายมาก พวกเขาเดินทางตามหาพวกหนอนยักษ์จนเย็นมากแล้ว ฮวนจึงพาทุกคนมาพักที่จุดพักม้า พื้นในโรงม้าทำด้วยไม้ที่หนามาก คงสามารถป้องกันพวกหนอนยักษ์ได้ แต่แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังนอนพัก พวกหมาก็สติแตกแล้วแหกคอกหนีกันไปคนละทิศ เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าหนอนยักษ์ใช้ลิ้นชอนชัยเข้ามาทางผนังไม้ พวกไฮแรมกระหน่ำยิงใส่หนอนยักษ์อย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนฮวนจะคิดถูก หนอนยักษ์ไม่สามารถทะลวงพื้นไม้ขึ้นมาได้ แต่หนอนยักษ์พวกนี้ฉลาดมาก มันใช้ลิ้นกระชากพื้นไม้ออกไปทีละท่อน จนพวกไฮแรมจะไม่มีที่ยืนแล้ว แต่แล้วทันใดนั้นไฮแรมก็คิดแผนได้ เขาสั่งให้หวนส่งโทรเลขไปที่เมืองรีเจ็คชั่นเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ในตอนนี้พวกผู้ชายออกไปซื้อของที่เมืองอื่น คริสตินจึงไม่มีทางเลือก เธอตัดสินใจขี่รถม้าไปช่วยพวกไฮแรม อีกด้านหนึ่งที่จุดพักม้า เจ้าหนอนยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้น แล้วจู่โจมฮวนอย่างบ้าคลั่ง ไฮแรมและเคลลี่กระหน่ำยิงใส่หนอนยักษ์อย่างต่อเนื่อง จนเจ้าหนอนยักษ์ดำดินหายไปแล้ว แต่พวกมันยังคงใช้ลิ้นกระชากพื้นไม้ออกไปจากโรงม้าอย่างต่อเนื่อง จนพวกไฮแรมจะไม่มีที่ให้ยืนแล้ว พริบตาเดียวที่พวกไฮแรมเผลอเจ้าหนอนยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้น มันใช้ลิ้นตวัดรัดและพยายามเขมือบเคลลี่ เคลลี่กระหน่ำยิงใส่เจ้าหนอนยักษ์แต่ก็ไม่เป็นผล เจ้าหนอนยักษ์เขมือบเคลลี่ก่อนที่จะดำหายลงไปใต้ดินแล้ว หนอนยักษ์มีจำนวนมากและจู่โจมพวกไฮแรมอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาเดียวกับที่คริสตินมาถึงแล้ว พวกไฮแรมหนีตายออกมาจากโรงม้า คริสตินเร่ง speed เต็มที่เพื่อพาทุกคนหนีให้พ้นเจ้าหนอนยักษ์ แต่พวกมันยังคงไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง ไฮแรมจึงใช้หนังสติ๊กที่ฟูเหยียนให้ไว้ยิงใส่ก้นเจ้าหมาทำให้มันวิ่งเร็วขึ้น พวกเขาจึงหนีจากเจ้าหนอนยักษ์แล้วกลับมาที่เมืองได้ แม้ชาวเมืองรีเจ็คชั่นจะยังคงยืนยันที่จะปักหลักสู้ แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ไฮแรมเกือบเอาชีวิตไม่รอด ขนาดมือปืนฝีมือดีอย่างแบ็คแฮนด์เคลลี่ยังโดนเขมือบ ไฮแรมจึงยอมแพ้ เขาล้มเลิกความคิดที่จะกำจัดพวกหนอนยักษ์และยอมทิ้งเหมืองแร่เงินอันมีค่า แล้วออกเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองอื่นแล้ว การยอมแพ้ของไฮแรมทำให้ชาวเมืองรีเจ็คชั่นต้องย้ายออกไปจากเมืองนี้ด้วย เพราะพวกเขาไม่มีอาวุธ หากจะยืนหยัดสู้คงโดนพวกหนอนเขมือบแน่ๆ ในขณะที่ทุกคนกำลังเก็บข้าวของเตรียมย้ายบ้าน ก็มีรถม้ากำลังมุ่งตรงมาที่เมืองนี้ ไฮแรมกลับมาอีกครั้งเขาตัดสินใจที่จะยืนหยัดสู้กับพวกหนอนยักษ์เพื่อกอบกู้เหมืองของตระกูลกลับมาให้ได้ ไฮแรมขายสมบัติติดตัวทั้งหมดทิ้ง และนำเงินไปซื้ออาวุธจำนวนมาก แต่ละกระบอกมีพลังทำลายล้างในระดับที่สามารถล้มกระทิงได้ และที่เด็ดสุดคงเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากกระบอกนี้ มันคือพันกัน ปืนใหญ่ที่ใช้สำหรับยิงเป็ดน้ำ การยิงหนึ่งครั้งจะกระจายกระสุนหลายนัดเป็นวงกว้างทำให้มีโอกาสยิงโดนสูงและรุนแรงมาก พวกเขาใช้กระป๋องผูกติดกับกิ่งไม้ปักลงในดินเป็นจำนวนมาก เพื่อใช้เป็นสัญญาณเตือนภัยเมื่อเจ้าหนอนยักษ์มาถึง ทุกคนต่างเข้าประจำที่แล้วสร้างแรงสั่นสะเทือนเพื่อล่อเจ้าหนอนยักษ์ ทันใดนั้นพื้นดินโดยรอบก็สั่นสะเทือน เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าหนอนยักษ์ทะลวงขึ้นมาจากพื้น มันอยู่ห่างจากปืนใหญ่เพียงไม่กี่คืบ แต่ไฮแรมก็ยังจะยิงพลาด เจ้าหนอนยักษ์ดำดินหนีไปได้ แต่ไม่นานนักมันก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง ทุกคนกระหน่ำยิงใส่มันอย่างต่อเนื่อง และในที่สุดไฮแรมก็ยิงโดนมันจนได้ พันกันมีพลังทำลายล้างสูงมาก เพียงนัดเดียวก็สามารถปลิดชีพเจ้าหนอนยักษ์ได้ เหลือหนอนยักษ์อีกเพียง2ตัวเท่านั้น ทันใดนั้นเจ้าหนอนยักษ์อีกตัวก็โผล่มา และมันเขมือบพันกันเข้าไปแล้ว ในขณะเดียวกันหนอนยักษ์อีกตัวก็ไล่เขมือบฮวนอย่างบ้าคลั่ง เทโคป้าใช้ใบเลื่อยเสียบลงไปในหลุมที่ขุดเตรียมไว้ แล้วหลอกล่อเจ้าหนอนยักษ์ให้ตรงมาทางเขา เจ้าหนอนยักษ์พุ่งตรงไปยังแรงสั่นสะเทือนด้วยความเร็วสูงทำให้มันชนเข้ากับใบเลื่อย จนตายคาที่ แต่แล้วหนอนยักษ์ตัวสุดท้ายก็โผล่มา มันจู่โจมเทโคป้า แต่โชคอย่างดีที่บริเวณนั้นมีหุ่นไม้ เจ้าหนอนยักษ์ตาบอด นั่นจึงทำให้มันเขมือบหุ่นไม้เข้าไป เทโคป้าจึงรอดชีวิตมาได้ แต่แล้วทันใดนั้นโทรเลขในร้านค้าก็ดังขึ้น เจ้าหนอนยักษ์สัมผัสได้ มันพุ่งจู่โจม ร้านค้าตระกูลช้างจนพังพินาศ ทุกคนพากันช่วยฟูเหยียนออกมาจากร้าน และหนีมาหลบบนรถ โดยมีเจ้าหนอนยักษ์ไล่เขมือบพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนก็นำยิงใส่เจ้าหนอนยักษ์ด้วยอาวุธทั้งหมดที่มี แต่ดูเหมือนกระสุนปืนจะไม่สามารถทำอะไรมันได้ เจ้าหนอนยักษ์พยายามจะเขมือบฟูเหยียน ให้แรมอาศัยจังหวะนี้ ใช้ตะขอเกี่ยวติดกับหางของเจ้าหนอนยักษ์ แล้วใช้เครื่องยนต์ไอน้ำลากมันออกมาด้วยความเร็วสูง เจ้าหนอนยักษ์กระแทกเข้ากับเครื่องยนต์ไอน้ำจนร่างมันแหลกเป็นชิ้นๆ นี่คงเป็นครั้งแรกที่ตระกูลกัมเมอร์ได้ปะทะกับเจ้าหนอนยักษ์ ให้แรมกัมเมอร์ตัดสินใจปักหลักอยู่ที่เมืองนี้ เมืองรีเจ็คชั่นเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Perfection Valley ก็จบกันไปแล้วครับกับ Tremors The Legend Begins ทูตนรกล้านปี 4 ย้อนรอยจอมเขมือบ เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่อง meowbang และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย